มาหน่อย
สวัสดีครับผมซุปเปอร์เจ๋งสอนลงศักดิ์ครับ
วันนี้เจอกับประกายเพชรเล็กกันนะเคยชกเขาไหม
ครับผม ไม่เคยครับ
ไม่เคยเราน่าจะยาวกว่าเขาหลายเซนนะนะ
ครับ
เป็นไงเหยียบตาชั่งเมื่อเช้า
ผ่านครับผม
ผ่านขาดไปจุดสองเวทนี้เราเวทนี้เคยชกไหมร้อยสิบแปดมันใหญ่ไม่รู้ดูท่าทางมันจะใหญ่นะ
ชกตลอดครับเวทเลยครับ
ได้ตลอดนะล่าล่าสุดชกร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบแปดเนี่ยครับ
ชกไว้ที่ไหน
ตะวันนาครับ
เป็นไงผลงาน
ชนะน็อกยกสาม
แล้วก่อนหน้าสองไฟเป็นไง
ชนะคะแนนมาครับ
ชนะรวดเลยชนะมากี่ไฟติดเนี่ย
แปดครับ
โอ้โหฟอร์มสดนี่มาแล้ววันนี้พิกัดนี้โอเคต้องคุมไหมกี่โลได้
คุมมาสองสามโลครับ
สบายสบายเราซ้อมอยู่ค่ายไหนอะ
สองลงศักดิ์ครับบ้าน
ที่จังหวัด
สมุทรสาครครับ
สมุทรสมุทรสาครนี่เหรอโอ้ใกล้ๆนี่เองเราเป็นมวยประเภทไงเข่าหรือฝีมือ
ใช่ครับ ครับผม ฝีมือครับ
เห็นเขาไหมประกายเพชรเล็กเขาขโมยไง
ยังไม่เห็นครับ
ไม่ต้องดูคลิปวัดกันในเวทีเลยวันนี้นะ
ใช่ครับ
อ่ะเราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบแปดครับ
น้ำหนักปล่อยๆ
ไปปล่อยห้าสิบห้าห้าสิบหกครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
สิบแปดครับ
สิบแปดปีนะโอ้ชนะร่วมมาหลายไฟเลยฟอร์มสดเหลือเกินประกายเพชรเล็กนี่ไม่ต้องดูคลิปไม่ต้องดูอะไร
ครับผม ครับผม
เราคิดว่าเรา
ครับผม
เอาความยงความยาวได้เปรียบเนี่ยไปสู้เขานะ
ใช่ครับ
พละกำลังน่าจะดีกว่าเขาไหม
น่าน่าจะดีกว่า
น่าจะดีกว่าเอาเป็นคนจากจังหวัด
ชลบุรีครับผม
อาฝากแฟนคลับเชียร์
ฝากเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ
วันนี้ เต็มที่
เต็มที่แน่นอนครับผม
แน่นอน
ครับ
ล้านเปอร์เซ็นต์
ครับ
โอเคขอบคุณน้องชายครับผมโชคดีครับนำตัวทางบ้านหน่อย
สวัสดีครับประกายเพชรเล็กทรงเดชรถบ้านครับผม
กับประกายเพชรกับประกายเพชรเป็นพี่น้องเป็นลูกพี่ลูกน้องใช่ไหม
น้องชายครับผมเป็นน้องชายครับ
น้องอ๋อเราเป็นน้องชายเขาเออหน้าหน้าหน้าตาไม่คล้ายกันเลยนะเราหน้าตาดูดีกว่านะ
ครับผม
<laughs> เอาเราวันนี้พิกัดเท่าไหร่
ร้อยสิบแปดครับผม
เป็นไงเหยียบตาชั่งครั้งแรก เกินไปเท่าไหร่
จุดสองครับ
ตอนนี้ก็น่าจะหาแล้วมั้ง
ผ่านแล้วครับ
หาแล้วเราซ้อมอยู่ไหนอะ
ซ้อมที่ค่ายครับ
ค่ายใคร
ค่ายทรงเดชรถบ้านครับผม
อ๋อในกรุงเทพเลยนะกี่วันนะซ้อมมา
ครับผม ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองวันครับ
เราเป็นมวยสไตล์ไงมวยเข่าวีฝีมือหรือว่ายังไงหรือเปิดเกม
เปิดเกมครับผม
ได้หมด
ครับผม
มั่วไปไหม
มั่วด้วย
มั่วนะ <laughs> คือเอาเอาทุกรูปแบบนะเอาแล้วเราเจอกับไอ้ซุปเปอร์เจ๋งเราเคยเจอไหมยัง
ครับ
เคยชกเขาไหม
ไม่เคยชกครับ
เห็นคลิปก็ไม่ก็มีเป็นมวยยังไง
ก็น้องเขาก็ ก็ชกในเกมที่ ไม่ไม่ยากมากครับ
ใครสูงกว่าคิดว่าเมื่อเช้ามันยังไม่ได้ถ่ายรูปนะ
เขาสูงครับ
เขาสูงกว่านะเคยเจอยาวๆงี้ไหม
ครับผม ก็ ยังไม่เคยเจอครับ
ต้องทำไงต้องโหลดต้องทีมต้อง เอาอะไรไปสู้เขาวันนี้
ก็
ทุกรูปแบบ
ทุกรูปแบบครับผม
อ่ะเราล่าสุดชกไว้ที่
เอ่อเวทีมวยตะวันนาครับผม
วันนั้นเป็นไงผลงาน
ชนะคะแนนครับ
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบแปดครับผม
ร้อยที่แปดก่อนนั้นในสองไฟเป็นไงผลงานดีไหม
ไม่ได้ชกเวทีมาตรฐานครับชกต่างจังหวัด
นานแล้วชกต่างจังหวัดแต่ว่าล่าสุดไปชกที่วัดนามา
ครับผม ครับผม
ร่างกายแสดงว่าเริ่มเข้าที่เข้าทางกันเลย
ครับผมเริ่มเข้าที่แล้วครับ
อ่ะ อ่ะเราเป็นคนจากจังหวัด
สระแก้วครับผม
สระแก้วฝากแฟนคลับสระแก้วทั่วประเทศเลยเชียร์วันนี้
ฝากพ่อแม่พี่น้องทางบ้านนะครับช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
โอเคขอให้โชคดีน้องชายครับอ่านี่